ต่อมาเดชาอำพร นี่คนนี้ก็คนหนึ่ง พระพุทธเจ้า จำพรรษาที่วัดเวฬุวันป่าเวฬุบ้าง ที่ เชตวันคือป่าเชป่าเจ้าเชตป่าป่าเชตเชตะบ้าง เมื่อยังไม่บรรลุต้องบำเพ็ญในป่าใกล้หมู่บ้าน เพื่อลดผัสสะที่ยั่วยวนใจ และเพื่อลดความสะดุ้งกลัวในป่าเขาไพร เมื่อต้องบำเพ็ญอยู่ในความมืดอยู่ตามลำพัง อยู่ป่าเขาไพรอยู่ในความมืดตามลำพัง แต่ต้องเข้ามาบิณฑบาตในบ้าน เพื่อทดสอบกับผัสสะบ้างทุกวันทุกวันทุกวัน สายเจโตจะเข้าใจว่าอย่างนี้เนาะ และเมื่อบรรลุอรหันต์แล้วจึงจะกระจายกันออกไปแพร่ในนิคมหมู่บ้านชาวเมืองลงเว็บอย่างเต็มตัว ไม่ได้ให้มารวมกลุ่มอยู่กับที่เหมือนวิธีของชาวอโศก วงเล็บที่เต็มไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกตามสมัย รวมทั้งไฟฟ้าประปาโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต แต่อย่างใดครับ ก็น่าเห็นใจเนาะเขาก็เข้าใจมันก็เขาอาตมาเข้าใจอะ ว่าคนมันมีจริตไปทางนั้นน่ะ มันก็จะมองเห็นทางไอ้มุมดี ของทางนั้นโอ้มองเห็นชัด นะ มันช้าศรัทธาธิกะในช้าสองเท่า ปัญญาธิกะเท่าหนึ่ง ศรัทธาธิกะนี่สองเท่า ยิ่งวิริยาธิกะ ไอ้พวกวิตกจริตก็ยิ่งไปใหญ่เลย วิริยาธิกะนี่ สองเท่าของศรัทธา ปัญญายี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป ศรัทธาสี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป วิริยาธิกะแปดสิบอสงไขย มหากัปเอากับแสนมหากัป เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสายเจโตดิ่งนี่นะสายศรัทธาดิ่งนี่เอาเธอเอาให้จริงอาตมาก็อธิบายไปแล้วนะว่าออกจากที่นี่จะไปเมืองลาวไปทางนี้เลยนะเอาตรงเลยไม่ต้องไป บอกแวะก็แวะสวนสวรรค์ไหนไหนอ่ะ มันก็จะสั้นแล้วก็จะมาถึง ทันที ถ้าไปแวะแวะแวะแค่เป็นพวกยาธิ วิริยาธิกะ หรือเป็นวิตกจริต ส่วนสายปัญญาเนี่ยมันรู้เลยข้ามโขงไปก็ถึงแล้วลาว ปึ๊ดเดียว <laughs> อย่างเงี้ยเปรียบเทียบเป็นรูปธรรมให้ฟังชัดๆนะ ทีนี้สายอย่างเดชามพรเนี่ยอาตมาก็ยังไม่ค่อยจะแน่ใจว่า แม่คุณเดชามพรเนี่ยค่อนๆไปทาง วิตกจริต วิริยาธิกะ จะเป็นศรัทธาก็ไม่เชิงก็มาสนใจทางเราอยู่ แล้วก็ยังพยายามเอาศรัทธานะมาเอาสายที่ยังช้าสายยังช้าศรัทธาก็ช้าวิริยาธิกะก็ช้า เอามาแย้ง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 อยู่แต่ก็ยังสนใจทางเราอยู่ นี่ก็ยังดีเอาหน้าเอาให้สมาธิดีๆแล้วคุณจะไม่ได้ หลาะแหละบอแวเสียเวลา จะได้มาเต็มที่ นะ อะไรต่ออะไรพวกนี้มันมีตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า ผู้ที่ไปอยู่ป่าเนี่ยต้องอยู่ให้ใกล้หมู่บ้านเพื่อจะได้ไปบิณฑบาตไม่ไกล ประมาณสองกิโลเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ ก็ผู้เป็นอาจารย์สายโน้นเขาก็เอาความฉลาดมาทำเอออย่างนี้แหละแต่มันต้องอยู่ป่านะ ก็มาบิณฑบาตสองกิโลถ้ามันสามกิโลสี่กิโลก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่หรอกพวกนั้นอดทน สี่กิโลห้ากิโลอะไรก็เดินไม่มีปัญหาอะไรหรอก อ่าแล้วก็ไปอยู่ป่า เพราะติดป่า ไม่ใช่อะไรและเข้าใจผิดว่า ศาสนาพุทธต้องอยู่ป่า แล้วก็ต้องไปหลับตา อยู่ป่าก็หลับตาก็มันก็ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณน่ะ ถ้าลืมตามันอยู่อย่างสัมมาทิฏฐิพวกนี้ไม่ต้องหลับตาลืมตานี่เป็นอุปการะเอ้ยหลับตานี่เป็นอุปการะใช้เตวิชโชใช้พักผ่อน ใช้ทบทวนธรรมอะไรแค่นั้นก็อธิบายไปหมดแล้ว หลับตาเนี่ยมันจะได้พลังจิตแบบหนึ่ง นะ มันก็เป็นอุปการะใช้เป็นก็อุปการะมากใช้ไม่เป็นก็เละอีก นะไปหลงมันอีกก็ไปกันใหญ่เลย นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอิทธิปาฏิหาริย์เทศนาปาฏิหาริย์นี้ได้จากการหลับตาพลังรวมพลังจิตแล้วก็ทำ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราเกลียดละอาเบื่อหน่าย จิกุชามิ อัตยามิ นะ อะไรอีกอันหนึ่ง
ฮาฮารายามิ
หารายามิ มันไม่ได้เรื่องอะไรหรอก ปล่อยไปคนก็ติด นะฤาษี อะไร ฤาษี
คันธารี
ชัน
คันธารี
ฤาษี มานิกาฤาษีคันธารีอะไรนะไปติดอยู่ นะ มันก็ จริตพวกนี้ อาตมาก็ว่าเห็นว่าค่อนๆคุณเดชาก่อนจะค่อนไปทางวิทยาธิกะด้วย นะตั้งใจดีๆฟังธรรมด้วยดีสุดสู้สร้างรับเตปัญญัง นะ เพราะงั้นก็บอกบำเพ็ญก็ไปเป็นในป่า อันนี้เราเข้าใจว่าจรณะสิบห้าวิชาแปดอยู่ในป่า ตามอภัตตสูตร ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับอภัททมานพนั่นว่า คน มีจิตเห็นว่าจรณะสิบห้า วิชาแปด จะอยู่กับอาจารย์ที่อยู่ป่า ก็ไปตามหาอาจารย์ในป่า ในภาษาของพระไตรปิฎกเล่มนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยกระจ่างหรอก เพราะผู้รวบรวมนั้นรวบรวมในภาษา พวกติดป่า ท่านมหากัสสปะ กับคณะ พวกติดป่า ก็รวมพระไตรปิฎกเล่มนี้มา ก็จะเอียงไปทางเจโตทางศรัทธา ติดยึดป่า อาตมานี่ปัญญาร้อยเปอร์เซ็นต์สายปัญญาร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเห็นเหตุปัจจัยต่างๆนานาที่ สายนี้ช้าหรือสายนี้มันผิดทางสตาธิกะสี่สิบ หรือวิยาวิริยาธิกะแปดสิบเนี่ย ก็อยากให้เร็วกว่านั้น จะได้มาทางปัญญาจะได้เติมแล้วก็จะได้เร็วขึ้นได้ขึ้นแทนที่จะสี่สิบอสงไขยมหากัป ก็จะได้สั้นลงสั้นลงสั้นลงทั้งทั้งที่ตระกูลจริงๆเนี่ยตระกูลเป็นสัทธาธิกะ เพราะว่าคนมีสองสาย สัทธาธิกะกับปัญญาธิกะถ้าเรียกว่าพุทธิจริตกับ สัทธิจริต อ่าแล้วก็มีโมหะจริต อันนั้นนะมันต้องปรับ ปรับมาเป็นศรัทธาหรือปัญญาถ้าเราตระกูลศรัทธาก็ยังจะสี่สิบอสงไขยมหากัป หรือเร็วกว่านั้นถ้า คบกับปัญญาธิกะ คบกับปัญญาธิกะให้จริงอีกก็เร็วกว่าสี่สิบ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องไปเต็มจริงๆคุณใช้เวลาตั้งสี่สิบอสงไขยนะ นับไม่ถ้วน อสงไขยเนี่ย ไม่ต้องนับ สังขยาเลขไม่ต้องนับอสงไขยเนี่ยไขอายุเนี่ยอายุอสงไขยเนี่ยอสังไขยเนี่ย ไม่ต้องนับ มันนับไม่ไหวแล้วนับชาติไม่ถ้วนเกิดชาตินึงจะกี่ ปีล่ะ ต่อให้สองร้อยปีห้าร้อยปีก็เถอะ นะจนกระทั่งถึงกลียุคกลายเป็นไม่ถึงร้อยปีตายไปร้อยปีตาย มันจะได้เรื่องอะไรล่ะวนอยู่นั่นน่ะมันจะกี่รอบกี่รอบอะ โลกมันเวียนไปมันจะหมุนไปสู่กลีแล้วคุณก็ผ่านกลียุคไปตั้งไม่รู้กี่รอบตั้งกี่รอบ มันยาวนานจริงๆเลย วิชาทิฏฐินี่น่าสงสารจริงๆอาตมาก็ ช่วยกันไป นะมันทำไงได้มันไม่ช่วยก็ไม่รู้ทำไงพวกคุณก็ช่วยมาได้มากขึ้นแล้วก็ ไปได้ได้ช่วยกัน นะ เพราะงั้นในคุณเดชาเอามาแย้งในแม้แต่ว่าได้พระอรหันต์ นะเมื่อได้อรหันต์แล้วก็กระจายออกไปแพร่ ในนิคมหมู่บ้าน อย่างเต็มตัว ไม่ได้หันมารวมกลุ่มกันอยู่ที่อยู่กับที่เหมือนวิถีของชาวอโศก นะที่เต็มไปด้วยเครื่องอำนวยสะดวกนี่แม่เนี่ยเสียบเราซะด้วยนะ เต็มไปด้วยอำนวยเครื่องอำนวยสะดวกตามยุคสมัยรวมทั้งไฟฟ้าประปา ความฉลาดของคนที่ใช้ไฟฟ้าประปาเครื่อง
เทคโนโลยี
เย็น ห้องเย็น
Air condition
condition อะไรอะ
แอร์
แอร์ห้องแอร์เนี่ยนะ มันเป็นความฉลาดที่ไม่ได้ติดได้ยึด เป็นความฉลาดที่ไม่ได้ติดได้ยึด มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่คนเข้าใจมีก็ได้ไม่มีก็ได้เป็น อนุปคัมมะเนี่ยอนุปคัมมะ คุณไม่เข้าใจหรอก อนุปคัมมะมีก็ได้ไม่มีก็ได้คุณยังเอียงอยู่มีข้างใดข้างหนึ่งไม่เอาไม่มีก็จะเอาไม่มี แต่คุณก็มามีคุณเป็นคนมีแต่จะเอาไม่มี แล้วคุณก็สุดโต่งไปข้างไม่มี แล้วก็เป็นอยู่งั้นน่ะ นะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมองถึงสภาพของสังคมทั้งหมด เราเอาสังคมอริยกชนเราไม่ได้เอาสังคมมิลักขชน พวกเถื่อนก็ต้องไปอยู่ป่า พวกเมืองอริยกะก็ต้องมาอยู่เมือง จะบอกว่าเอียงก็ใช่ เอียงมาข้างอยู่เมืองอริยกะแปลว่าฉลาดประเสริฐ มิลักขะแปลว่าผู้โง่ผู้เถื่อน คุณก็เอาสิคุณจะเป็นคนเถื่อนอยู่คุณก็สมัครใจคุณก็ได้ความเถื่อนอยู่นั่นแหละ อ่า เมื่อความเถื่อนถ้าไม่สมาธิที่ออกมาอยู่เมืองเป็นความเถื่อนเถื่อนในเมือง เหมือนอย่างชาวเทวนิยม เนี่ยเถื่อนในเมืองแล้วเป็นยังไงฆ่ากันแย่งชิงกันเป็นเศรษฐีใหญ่เป็นคนร่ำรวยใหญ่เป็นอะไรอะไรต่างๆนานาไปอย่างนั้นนะไม่จบแล้วก็สร้างอาวุธมาฆ่ากันไป ไม่จบ แล้วเขาไม่เห็นความสำคัญพวกเราเมืองไทยนี่ขอย้ำ ไม่ต้องสร้างอาวุธหรอก เขาบอกว่าสร้างอาวุธไม่เป็นโอ้มันชมเรานะ มันสร้างอาวุธไม่เป็นนี่ละยอดแล้ว ถึงเป็นก็ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ มาสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร เราจะพยายามส่งเสริม ให้สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร จนกระทั่งอาตมาออกสโลกว่า ฉลาดสร้างอาหารช่วยชาติสามารถสร้างอาวุธ แค่นี้ก็ต้องเข้าใจให้ได้ เมื่อคนที่ฉลาดจริงประเสริฐจริง ไม่ไปสร้างอาวุธฆ่าคนหรอก ฉลาดจริงประเสริฐจริง สร้างอาหารให้คนเนี่ย ก็จะได้อยู่สร้างอาวุธก็เอาแต่ตาย แล้วมันมาฆ่าคนตายฆ่าทำไมอ่ะ เป็นวิบากเป็นโหดร้ายเป็นอะไรแต่อะไรทั้งนั้น ก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนทุกข์ส่งเสริมกัน ให้ไปสู่นิพพาน เขายังไกลนิพพานมาก เนี่ยพวกเทวนิยมยังไกลนิพพานมากขนาดมาเป็นชาวพุทธแล้ว เสื่อมไปเถรสมาคมยังไกลนิพพานมากเลย ดีไม่ดีอยู่ในเมืองแท้ๆดีๆหนีหลงไปออกป่าเหมือนอภัทธะ เข้าใจผิด แต่ก็อภัทธะไม่ได้ออกป่านะอภัทธะได้อยู่ในเมืองนะ ชอบป่าเข้าใจว่าอยู่ในป่านะ แต่ตัวเอง ไม่ไป ทนไม่ได้ไปอยู่ป่าเพราะว่าจะต้องเสพกามเสพ ราคะโทสะโมหะอยู่ในเมืองเป็นพราหมณ์มหาสาโร ผู้ร่ำรวยผู้มีสถานที่ผู้มีอำนาจ ในทางศาสนา หนักเข้ากับมิจฉาทิฏฐิก็กลายเป็นพวก พวกเสื่อม เป็นพราหมณ์มหาสาโลเหมือนกับเดี๋ยวนี้ทาง เถรสมาคมก็เป็นพระมหาสาโล พระผู้ร่ำรวยร่ำรวยเงินร่ำรวยอำนาจร่ำรวยยศศักดิ์ตำแหน่งร่ำรวยสรรเสริญ ร่ำรวยอะไรอะไรทางโลกี เป็นโลกธรรมแปด แล้วก็ไปได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญเสื่อมสรรเสริญ ถูกนินทาได้ สุขเสื่อมสุขอยู่นั่นแหละ วนอยู่นั่นแหละ ไม่ออกจากวงวนได้ วงโลกวงวนวงกลม จากวงของตัวเองไม่ออกมาสู่โลกุตระไม่มีอัญญธาตุ นะ มันซับซ้อนอยู่หลายชั้นคุณเดชาเอ้ยตั้งใจดีๆอ้าวดีแล้วล่ะ ยังไงยังไงก็คบหากันนะฟังธรรมอาตมาไปเรื่อยๆสุดสู้สั่งพยายามตั้งใจฟังด้วยดีด้วยดีดีๆอย่าพยายามเพ่งโทษอย่าพยายามมาอันนี้มากนักนะ